สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็ ลูกค้าของฟาร์มภูพยัคฆ์ทุกท่านนะครับ ทั้งที่การติดตามอยู่นะครับ แล้วก็ได้มีการอุปการะคุณซื้อวัว แล้วก็มาสั่งจองวัวของเราไปแล้วด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ไม่ได้ลงคลิปเสียนานเลย น่าจะ ร่วมเดือนแล้วนะครับ เดือนกว่าๆได้มั้งบวกกับช่วงนี้ประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับ ก็เพิ่งได้ทำคลิปนะครับ ก็เปิดหัวมานะครับ ตามปกคลิปเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเราก็มีเปิดแบ่ง ลูกผสมนะครับ ลูกผสมบีฟนะครับ เป็นลูกผสมเพศเมียนะครับ ซึ่งก็คือง่ายๆก็มีทั้งที่เป็นลูกหลอดนะครับ ลูกหลอดก็คือลูกผสม 50 50 เลือด 50 นี่แหละ ยังไม่กล้าพูดไปถึงคำว่า C1 นะครับ เพราะว่า C1 เนี่ยต้องผ่านกระบวนการจดทะเบียนนะครับ ถึงจะเรียกได้นะครับ แต่ก็อันนี้สามารถเรียกได้ว่าเลือด 50% นะครับ ทั้งแม่ที่เกิดจาก ลูกกระทบบามันนะครับ เกิดจากแม่วัวไทยนะครับ แล้วก็เกิดจากแม่วัวนมนะครับ ของทาง ลูกฟาร์มเราแล้วก็เกษตรกร บางรายที่เราสามารถรวบรวมมาได้นะครับ ในฟาร์มนะครับ ราคาจะต่ำกว่าท้องตลาดอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยประมาณสัก 30% ประมาณนี้นะครับ สามารถมา เลือกซื้อเลือกดูกันได้นะครับสำหรับ ลูกผสมบีฟมาสเตอร์นะครับ ก็มีตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับ ตั้งแต่ 4-5 เดือนนะครับ ไปจนถึง สาวพร้อมผสมนะครับ ส่วนสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการให้ ทางฟาร์มนะครับ ผสม เป็น ผสมพันธุ์ให้เลย ก็คือผสม พ่อบีฟมาสเตอร์เลือดร้อยนะครับ ให้นะครับ คือหมายถึงว่า แม่พันธุ์บีฟมาสเตอร์นะครับ แม่พันธุ์บีฟมาสเตอร์ลูกผสมเนี่ย ผสมทับซ้ำให้เป็นเลือด 75 เนี่ยครับ ฟาร์มสามารถจัดการให้ท่านได้นะครับ ท่านที่ชอบพัฒนาไวนะครับ ราคาก็ เรียกได้ว่ากลางๆนะครับ ไม่ถึงกับถูกไม่ถึงกับแพงนะครับ มาคุยกันที่ฟาร์มนะครับ ท่านไหนที่อยากพัฒนาค่อนข้างไวนะครับ ตัวนี้ที่เห็นอยู่ตัวเดิมนะครับ เป็นวัวตัวเดิมที่เกิดจากแม่วัวไทยนะครับ ตัวนี้ก็ยังสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มติดโบ๊ทเริ่มอะไรขึ้น อันนี้เป็น ลัมปีนิดหน่อยฝาวัคซีนนะครับ ฝาวัคซีนเป็นอยู่ประมาณสัก 8-9 เม็ดนะครับ แต่ก็ไม่มีผลอะไรคล้ายๆกับโควิดนี่แหละครับ ส่วนตัวนี้เกิดจากแม่เล่นะครับ ตัวนี้เกิดจากแม่เล่นะครับ ตัวนี้นะที่ติดหูอยู่ แม่เขาเป็นแม่เขาเป็นเล่กำแพงแสน พ่อเป็นบีฟ ส่วนตัวนี้เกิดจากแม่ไทยนะครับ แม่ไทย เนาะ คือเรามีแบ่งทุกรุ่นนะครับที่เป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์เนี่ยราคาก็เปิดเริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 กว่าบาทนะครับ 20,000 กว่าบาทจับต้องได้นะครับจับต้องได้แต่ไม่เหมือนที่เราเห็นทั่วไปนะครับสำหรับท่านที่สนใจพัฒนาบีฟมาสเตอร์เนี่ยสามารถเข้ามาคุยได้นะครับเลือดลูกผสมตั้งแต่ 50% ถึง 75% มีแบ่งนะครับมีแบ่ง แล้วแต่ท่านจะไปพัฒนาต่อนะครับจะไปผสมเองหรือให้ฟาร์มผสมให้ต่อ ก็ได้นะครับอย่างตัวนี้เป็นแม่วัวนะครับแม่วัว เป็นลูกผสมนะครับตัวนี้เป็นลูกผสมลูกเขาตัวนี้นะครับ สวยเหมือนกันนะครับ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะให้ดูเป็นตัวอย่างว่าที่ฟาร์มมีประมาณนี้ซึ่งแต่ก่อนมีหลายๆคนนะครับที่ สอบถามเข้ามาว่าเราทำแค่วัวไทยผสมบีฟเหรอมีแบบที่เป็นลูกผสมมาเลยไหมอย่างเงี้ยที่พัฒนา ตรงนี้เริ่มมีนะครับบางทีเขาติดแม่เข้ามาที่เราเอาแม่วัวไทยมาผสมเนี่ยเขาติดแม่เข้ามาแล้วแยกลูกไว้ที่มีสายเลือดนะครับก็ สามารถที่จะแบ่งปันให้ได้นะครับมีเข้ามาเรื่อยๆแต่อาจจะไม่มากนักนะครับอาจจะไม่มากนัก ท่านที่สนใจเป็นพิเศษก็เข้ามาคุยกันดูนะครับเข้ามาคุยกันดู รูปร่างหรืออะไรก็จะ ประมาณนี้นะครับลูกบีฟที่เรามีนะครับ ก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะถือว่าสวยในระดับหนึ่งครับ ถ้าพัฒนาผ่านอีกขั้นสายเลือดหนึ่งเนี่ยก็ จะออกมาดูดีเลยนะครับอันนี้สำหรับท่านที่ต้องการพัฒนาไว้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเดิมนะครับที่เรายังคงทำอยู่ต่อเนื่องนะครับในภาพเป็นของลูกค้าเราที่มีการสั่งจองไว้นะครับมีการสั่งจองไว้บางส่วนก็ ท้องไปแล้วนะครับแล้วก็บางส่วนก็มีการลำเลียงจัดส่งไปบ้างแล้วนะครับ ท่านที่รับวัวไปแล้วนะครับค่อยๆดูไปนะครับพัฒนา ในส่วนของร่างกายโครงสร้างก็ขึ้นมาอีกนิดนะครับให้การบำรุงที่ ดีนิดนึงอาหารอะไรเงี้ยก็ให้ดีๆนะครับท่านที่รับวัวไปแล้วนะ ในภาพที่เห็นในวิดีโอเห็นเป็นวัวไทยนะครับแม่วัวไทยเลือดร้อยนะครับผสมกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์จำหน่ายอยู่ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทเองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบในส่วนของราคานะครับ แม่วัวไทยเนี่ย แม่วัวไทยพื้นเมืองเนี่ยนะครับผสมกับบีฟมาสเตอร์เลือดร้อยเนี่ย ผสมเทียมเป็นผสมหลอดเนี่ยนะครับราคาเท่ากันนะ เท่ากันกับลูกผสมบีฟมาสเตอร์ที่ยังตัวเล็กอยู่ นั่นก็คือเราจำหน่ายตามขั้นสายเลือดท่านที่ต้องการประหยัดทุนหน่อยนะครับ ก็มองมาที่ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้จะเป็นค่าเริ่มต้นเลยนะที่ฟาร์มทำก่อนที่จะมีลูกผสมมาให้ท่านเลือกนะครับข้อดีของตัวนี้ก็มีในตัวของเขานะครับหนึ่งเลยคือราคาไม่แพงนัก ราคาไม่แพงมากลูกวัวไทยเนี่ยคือออกมาเนี่ยส่วนมากจะไปทางพ่อซะส่วนใหญ่ ท่านซื้อแม่วัวไทยที่อุ้มท้องไปเนี่ย นะครับเราไปคาดหวังลูกบีฟที่เกิดจากเขาเนี่ยได้เลย ไปคาดหวังได้เลย สวยแน่นอนนะครับสวยแน่นอนออกมาสวยแบบ บางทีเกินคาดที่เราคิดไว้นะครับเป็นลักษณะส่วนแม่ก็อย่าไปซีเรียสอะไรเขามากนะวัวไทยก็เป็นเรื่องปกติของวัวไทย ก็ตัวเขาไม่ได้ใหญ่มากอยู่แล้วนะครับแต่ข้อดีของเขามีมากมายซึ่งผมก็ได้พูดไว้ในคลิปก่อนๆมามากแล้วนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาเพิ่มเติมกันดูว่าเป็นยังไงเวลาที่เขาคลอดลูกออกมาตัวเขาก็ยังให้ลูกได้อีกไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ได้ลูกผสมไปเรื่อยๆนะครับเป็นเซตๆเป็นบล็อกๆไปนะครับ นี่คือข้อดีเริ่มต้นราคาอยู่ที่ 25,000 26,000 แล้วแต่ตัวนะครับในส่วนของตัวพวกนี้นะครับตอนนี้ที่ฟาร์มเราจะมี2ส่วนนั่นก็คือ ส่วนที่ลูกค้าได้สั่งไปแล้วนะครับท่านที่สั่งไปแล้วแล้วฟังคลิปอยู่เนี่ย ก็บางท่านนะครับก็ได้ที่เราทำให้เนี่ยเกินครึ่งนะครับประมาณ 70% ไปแล้วก็มีท่านที่ส่งไปแล้วก็มีนะท่านที่เตรียมส่งก็มีนะครับส่วนบางคนก็ ยังรออยู่นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดฝัก เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นฝักแอร์ที่อันนี้คือเราให้เป็นอาหารหลักของที่ฟาร์ม ย้อนกลับไปในฝูงวัวเยอะๆเมื่อกี้นะครับว่า อันนั้นอ่ะเป็น แม่วัวที่เราทำ body score แล้วก็บำรุงร่างกายเขามากพอสมควรนะ เพื่อให้อัตราการผสมติดหรือว่าการรักษาตัวอ่อน ในท้องของเขาเนี่ย ทำได้ดีมากขึ้น นะครับท่านที่ สั่งไว้หรือซื้อไว้นะครับแล้วรอ จนแบบลูกได้ 4-5 เดือนเนี่ยค่อยรับไปอ่ะผมก็จะให้อาหารพวกนี้เป็นหลัก ให้อาหารพวกนี้ไว้เป็นหลักนะเพราะว่าที่ฟาร์มจะมีอยู่2อย่างคือซื้อแล้วกลับเลย มาเลือกปุ๊บมาเลือกดูนะครับดูตัวตัวนี้ผสมผ่านรอบไปแล้ว1รอบ2รอบไปแล้วโอเครับกลับได้เลย ก็รับไปนะครับบางทีผมก็ผสมไว้อยู่แล้ว บางท่านก็สั่งไว้ก็มีนะครับสั่งไว้นานๆก็โอเคฝากไว้ที่ฟาร์มเลยแล้วกันผ่านไปสัก5เดือนพี่ค่อยจะมาเอาอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะผมก็รับดูแลให้นะครับอาหารที่ใช้ก็จะเป็นอาหารพวกนี้หมดเลย นะครับ เป็นอาหารพวกนี้หมดเลยส่วนมากจะใช้ฝักข้าวโพดนะครับแล้วก็ต้นข้าวโพดหมัก เสริมอาหารข้นบ้างบางครั้งนะครับอาจจะไม่ให้ตลอดนะครับอันนี้ให้ชมเบื้องต้นว่าอาหารที่เราใช้สำหรับท่านที่ฝากวัวไว้เนี่ยเป็นอาหารที่ค่อนข้างเกรดสูงพอสมควรนะครับ ในการให้เนาะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ โอเค มันจะเป็น ฝักข้าวโพดที่มันยังอ่อนๆอยู่นะครับวัวกินนี่มีประโยชน์มากโปรตีนค่อนข้างสูง แร่ธาตุครบนะครับในส่วนของตัวนี้ท่านที่ฝากไว้เนี่ยผมจะใช้ตัวนี้เป็นหลักเลย ในฟาร์มเราจะทำไว้ หลากหลายนะครับช่วงนี้นะ ช่วงหลังๆพักหลังเนี่ยหลังจากที่เริ่มส่งวัวท้องนะครับให้กับ สัญญาแรกๆของลูกค้าที่ทำมาในช่วงเดือนมีนาเนี่ย เราจะเริ่มมีคอก ว่างนะครับเราก็เริ่มมีผสมไว้บ้างนะครับที่ เอาไว้ให้ walk in นะครับเช่นเดินเข้ามา เลือกไปเลยจับไปเลยอย่างเงี้ยครับผสมไว้ผ่านไปแล้วรอบนึงผ่านไป2รอบอย่างเงี้ยก็เอาไปได้เลยอย่างเงี้ยก็มีนะเนี่ยครับก็เป็นการคัดสรรนะครับในภาพที่ท่านเห็นในวิดีโอเนี่ย สังเกตว่าจะมีหลายๆท่านถามผมว่าเอ๊ะ ทำไมวัว มันถึงมีซี่โครง ทำไมวัวมันถึงดูผอม ราคา 20,000 กว่าบาทเนี่ยมันแพงไปไหม สำหรับวัวขนาดประมาณเนี้ยอันนี้ผมขออธิบายอย่างนี้นะครับว่า วัวที่เราเอามาทำ แม่พันธุ์เนี่ย ผมเอาวัวอ้วนมาไม่ได้มันลดยากนะครับแต่วัวผอมเนี่ยผมเพิ่ม body score เขาขึ้นมาได้ง่ายมาก แล้ววัวอ้วนเนี่ยจะผสมไม่ค่อยติดนะครับด้วยเหตุผลนานาประการนะครับ แต่วัวผอมจะผสมค่อนข้างติดไวนะครับ ค่อนข้างติดไวนี่คือเหตุผลนะอันนี้อธิบายเรื่องวัวผอมก่อนถามว่าราคาแพงไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับราคาแพงไหมขึ้นอยู่ดุลพินิจนะฮะ 26,000 ที่ผมขายอยู่นะครับได้อะไรบ้าง หนึ่งก็คือแม่วัวเนี่ย ผมมีอยู่20แม่เนี่ย ผมจะต้องมีการคัดทิ้งอย่างน้อยประมาณ 30% นั่นก็คือ ใช้ไม่ได้ด้วยเหตุผลนานาประการเช่นกัน มดลูกบ้างนะครับอะไรบ้างสารพัดเลยบางทีเป็นหมันมดลูกคดอะไรเงี้ยคัดทิ้งนี่คือผมคัดให้ท่านไป1รอบนะครับ คือสิ่งที่จะบอกว่า 26,000 ได้อะไรนะครับ เนี่ยกำลังให้เด็กเขาคัดอยู่นะครับเอามาคัดเอามาทำดีๆเลยเนี่ยแหละนะต้องเช็คอย่างละเอียดนะฮะ บางตัวท่านไปซื้อมาข้างนอกซื้อจากไหนก็ตามแต่นะครับอันนี้ไม่อาจจะกล่าวถึงได้นะครับ ท่านอาจจะเจอปัญหามดลูกคดบ้างอะไรบ้างวัวมาเป็นหมันบ้างท่านเลี้ยงไปเป็นปีๆเนี่ย ท่านเสียเวลาไปค่อนข้างมากอันนี้เราตัดปัญหาในเรื่องนี้ให้นะครับอันดับแรกเลยนะในราคา 26,000 นะ ก็คือมีการคัดนั่นเองนะครับ อย่างที่2นะครับ ตัดปัญหาเรื่องของการจับสัตว์นะครับ ของเราจะมีตัวผู้ checker นะครับเจ้าซูสนะครับเจ้าซูสของเราเป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยที่เรามีอยู่ ตอนนี้ซูสเนี่ยก็ อยู่ในระยะลดน้ำหนักนะครับอ้วนเกิน ไม่สามารถที่จะ <laughs> ขึ้นตัวเมียได้ชั่วครู่เลยครับประมาณเกือบ15วันได้มั้งขึ้นไม่ได้เลยนะครับขาอ่อน อันนี้ก็เริ่มดีขึ้นละนะครับของเราจะมี checker นะครับคือเจ้าซูสนี่แหละครับ คอยตรวจสอบการเป็นสัตว์ทุกตัวนะครับที่เป็นสัตว์ก่อนฮอร์โมนนะครับอันนี้เรียกง่ายๆว่าตัวไหนที่เป็นสัตว์ก่อนฮอร์โมนเนี่ยเรา จะมีเจ้าซูสเนี่ยคอยเช็คให้นะครับก็เลย ไม่ได้ห่วงเรื่องการจับสัตว์เท่าไหร่พูดง่ายๆเจ้าซูสก็จะจัดการของเขาเอง สำหรับท่านที่ต้องการลูกของเจ้าซูสมันนะครับ ทีเนี้ยย้อนกลับไปคำพูดเมื่อกี้ว่าทำไมมีคำว่าก่อนฮอร์โมนคืออย่างนี้ครับ วัวทุกตัวที่ผมทำการผสมเพื่อการจำหน่ายอยู่ ผมกำหนดการเป็นสัดเขาด้วยการเหนี่ยวนำฮอร์โมนใช้ฮอร์โมนเหนี่ยวนำการเป็นสัด นะครับ ข้อดีของตัวนี้เป็นข้อดีข้อที่3ของราคาวัว 26,000 เช่น มันเหมาะกับท่านที่วางแผนอยู่ว่า อยากได้วัวที่มันท้องในระยะเวลาใกล้เคียงกัน หรือท้องในวันเดียวกันผสมวันเดียวกันเนี่ยผมสามารถทำให้ได้ มันเหมาะกับบล็อกที่ เหมือนกับว่าโอเคเดี๋ยวพี่ทำคอกทำอะไรเสร็จเรียบร้อยละพี่ต้องการ manage ง่ายๆหน่อยพี่ต้องการจัดการง่ายๆหน่อย ทำให้มันท้องพร้อมกันได้ไหมเนี่ยอันนี้ผมทำให้ได้เลยนะครับนี่คือข้อที่3นะครับในภาพเนี้ยเดี๋ยวผมขอตัดมาที่ภาพตัวนี้ก่อนขออธิบายในเรื่องของคำถามที่หลายคนถามมาว่า ลูกวัวเนี่ย ที่มันเกิดจากแม่วัวไทยแล้วเป็นพ่อ เล่พ่อบีฟอะไรก็ตามแต่ลูกมันจะเป็นยังไง ท่านที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ อันนี้คือคู่แม่ลูกของเขา เป็นลูกบีฟมาสเตอร์ตัวหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ขอเอ่ยชื่อนะแต่มันเป็นลูกบีฟมาสเตอร์ตัวหนึ่ง แต่มันจะออกขาวๆเหมือนเล่นิดๆอะตัวเมื่อกี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่ามันออกแบบนี้ได้ยังไงแต่ผมเท่าที่ผมศึกษามานะครับก็เขาพ่อของเขาจะมีส่วนผสมของเล่อยู่บ้างนิดหน่อย นะครับแต่เขาจดนะครับเขาจดเป็นพ่อเลือดร้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรช่างมันข้อนั้นอันนี้คือพูดถึงว่า ตัวของเขาเองเนี่ยครับตัวเมื่อกี้นะครับที่ไปกำลังมานี่ครับ แม่เขาก็คือตัวข้างๆนะครับเป็นวัวไทยเราปกตินี่แหละส่วนลูกตัวนี้เกิดจากการผสมเทียมผสมหลอด นี่ครับโครงสร้างท่านสังเกตนะมันจะไปหมดเลย มันจะไปทางพ่อหมดเลยนะ เนี่ยครับจะเห็นชัดเจนเลย นี่แหละครับ ทำไมผมถึงใช้วัวไทยแล้วผสมหลอดแล้วก็จำหน่ายให้กับลูกค้าเพื่อการพัฒนาต่อ มันถูก และคุณภาพมันออกมาได้ดี มันถูกและคุณภาพมันออกมาได้ดีนะครับแต่ต้องผสมเทียมเลือดร้อยเท่านั้นนะ หรือผสมจริงเลือดร้อยก็ได้ครับแล้วจะออกมาแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่ลูกบาร์มันหรือว่าลูกบีฟก็ตามแต่ว่า วัวไทยนะครับผสมกับบีฟมาสเตอร์ออกมาสวยมากสวยที่สุดเลยในบรรดา3สายพันธุ์นี้ ตัวซ้ายมือคู่ซ้ายมือนะครับคู่แม่ลูกซ้ายมือเนี่ย ซ้ายมือจะเป็นวัวไทยอายุ4เดือน ลูกวัวไทยตัวนี้อายุ4เดือนซ้ายมือนะตัวขาวนะ กับแม่เขาโครงสร้างเท่ากัน ตัวขวาเนี่ยเกิดจากลูกบีฟนะครับเกิดจากพ่อบีฟมันเป็นลูกบีฟที่เกิดจากพ่อบีฟตัวนี้อายุ2เดือนครับ ตัวนี้อายุเขา2เดือนตอนนี้แม่เขาท้องพ่อบีฟมาสเตอร์ที่ผมผสมไว้อยู่นะครับ ตัวนี้2เดือน กว่าๆประมาณนี้ไม่2เดือนแน่ๆคืออายุไม่ชัดเจนเพราะผมไม่ได้ทำประวัติตัวนี้นะ แต่ไม่เกินนั้นแน่นอนไม่เกิน2เดือนกว่าถึง3เดือนไม่เกินเนี้ยส่วนแม่ก็กำลังท้องอยู่ เพราะว่าแม่เขาผสมเนี่ยลูกอายุได้1เดือนผมเป็นคนผสมเองกับมือนะครับ ในส่วนของตัวนี้ นี่นะครับคือข้อแตกต่าง ระหว่าง วัวไทยที่ผสมกับวัวไทยทั่วไปกับวัวไทยที่ผสมด้วยพ่อนอกพ่อบีฟพ่อสายพันธุ์อื่น อันนี้คือให้เห็นภาพชัดเจนนะครับจะได้ ไขข้อข้องใจตรงนี้ไปด้วยเลยนะครับไขข้อข้องใจไปด้วยเลย ตัวนี้ก็เช่นกันเราให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับตัวขาวนั่นคือแม่ของเขา ตัวนี้เกิดจาก พ่อเล่ลูกผสม พ่อเนี่ยไม่ใช่เล่เลือดร้อยนะครับ เป็นเล่เลือดผสม เลือดผสม50เนี่ยแหละ ไปผสมกับแม่นี้แม่ขาว ผลปรากฏว่าได้ลูกมันตัวนี้ก็ยังคงความเป็นวัวไทยอยู่บ้างนะครับ แต่บางอย่างบางโครงสร้างของเขาอ่ะ มันไปทางพ่อ เยอะพอสมควรเหมือนกัน ขนาดเป็นลูกผสมนะครับ ขนาดเป็นลูกผสมนะพ่อเขาเนี่ยเป็นลูกผสมไม่ใช่เลือดร้อยลูกก็ยังออกมาสวยอยู่เมื่อเทียบกับราคาที่เราซื้อเนี่ย หรือที่เราจะพัฒนาต่อเนี่ยผมว่ามันคุ้ม คุ้มมากๆนะครับดูทรวดทรงองค์เอวของเขานะครับ ร่างกายเขาบางทีเขาเกือบเท่าแม่อายุไม่มากนะครับ ก็เลทเนี่ยครับ2เดือน2เดือนกว่าๆ3เดือนอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็แยกลูกเขาออกไปแล้วนะครับแยกลูกออกไปละ สักระยะหลังจากที่ผสมแม่เขาติดไป ก็จะแยกไปเดี๋ยวซูมให้ดูกันใกล้ๆนะซูมให้ดูกันใกล้ๆพอเล่นะเล่ลูกผสมนะผสมกับแม่วัวไทยนะ เนี่ยครับ คือสวยประมาณนี้เลย ใช้ได้เลยสำหรับคนที่ต้องการเห็นภาพนะใน นาทีที่ผ่านมากับตอนนี้ผม ให้เห็นภาพว่า แม่วัวไทยเนี่ยให้ลูก ไปทางพ่อสวยยังไงนะครับ นี่แหละคือข้อดีของวัวราคา 26,500 ที่ผมขายอยู่ นะครับผมตัดปัญหาเรื่องของ วัว ไม่ได้คุณภาพเรื่องการเป็นหมัน เรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแม่วัวตัวนั้นๆนะครับ ให้ท่านออกไปแล้ว วัวที่ซื้อไปยังไงก็ ดีแน่นอนนะครับ อย่างที่2ก็คือไม่ต้องไปเสียเวลาจับสัตว์ให้ยากเลยบางทีเราเรียกหมอไม่ทันจับสัตว์ไม่ได้จับสัตว์ไม่เป็นเนี่ย มันก็มีปัญหาเรื่องของการที่เราอยากได้ลูกวัวเราไม่ได้เหมือนกัน นะครับมันเป็นลักษณะอย่างนั้น อย่างที่4นะครับอย่างที่4ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะ ไม่รู้ลืมหรือเปล่าว่า3หรือ4ไม่เป็นไรช่างมันจะ3จะ4ช่างมันเพียงว่ามันได้อีกมา1อย่างก็คือ เราไม่จำเป็น ที่จะต้องไปลุ้น ว่า เอ๊ะเราจะได้ลูกวัวไม่ได้เช่น มีใครขายวัวท้องให้กับเราเนี่ย เราไปซื้อมา เราไม่รู้มันจะท้องจริงไหม เราไม่สามารถตรวจสอบได้ เรียกร้องการดูแลหรือว่าการรับประกันอะไรไม่ได้นะครับอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าวัวทุกตัวที่ขายออกไปนะครับผมจะขายอยู่2 step 1ก็คือท่านที่ซื้อไปแล้วนะครับ ซื้อไปหลังจากที่ผมผสมผ่านรอบแล้วเนี่ยไม่ว่าจะผ่านรอบ1หรือรอบ2ก็ตาม วัวจะมีรับประกันนะครับไปตลอดการคลอดนะครับท่านฟังข้อนี้ให้ดีคือข้อสำคัญ ร่างใหญ่มากนะครับเจ้าซูสวยงามลูกเขาจะเห็นในเดือนมกรานี้นะครับซูดนะครับ ท่านที่ผสมผ่านรอบไปซื้อตัวที่ผสมผ่านรอบไปเนี่ยผมมีรับประกันอย่างนี้นะครับ ช่วงที่รอบที่2รอบที่3รอบที่4ที่เขาจะผ่านไปแล้ว ถ้ามีการแท้งมีการสูญเสียตัวอ่อน หรือมีเหตุการณ์ใดๆที่วัวมันอาจจะมีการเป็นสัตว์อีก หรือไม่ติดนะครับ ผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยในอายุท้องที่เท่ากันกับที่ท่านซื้อเช่น มันผ่านไป4รอบเนี่ยหมายความว่าท้อง3เดือนกว่า รอบที่4ดันเป็นสัตว์อย่างเงี้ยครับ แจ้งมาได้เลยครับ เรามี ฝ่ายประสานงานรวมทั้งเบอร์ผมเองติดต่อได้ตลอดนะครับในเวลาทำการ วัวตัวนี้มีปัญหาหมอมันขึ้นมันเป็นสัตว์ใหม่ อันนี้ผมก็จะให้เช็คว่าเดี๋ยวรอดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าวัวเป็นสัตว์หลอกไหมหรือมีอาการข้างเคียงจากฮอร์โมนที่เราทำไหมแต่วัวยังท้องอยู่ถ้าไม่ขึ้นอีกไม่เป็นไรก็น่า จะท้อง 100% ไปแล้วนะครับแต่ถ้ายังมีการเป็นสัตว์อีกนะแสดงว่าต้องเอามาเช็คต้องเอามา ฟาร์มเพื่อที่จะ ดูว่ามีปัญหาอะไรละ เราก็จะชดเชยตัวใหม่มาเลือกเอาตัวใหม่ไปนะ ที่มันท้องในอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเลยคือ 3-4 เดือนแทนตัวนี้ไปเลยตัวนี้เราก็จะเอากลับมานะครับ เราจะดูแลอย่างเงี้ยไปตลอดจนถึงวัวคลอดนะครับ คือให้มั่นใจได้ว่า ซื้อวัวคลอดเลยซื้อวัวท้องไปเนี่ย ยังไงก็ต้องได้วัวท้องต้องได้ลูกวัวนะครับ เราดูแลขนาดนั้นนะ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือท่านที่ซื้อแล้วฝากเลี้ยงเลย ถ้ามีปัญหาอะไรตรงนี้หมอจัดการให้พี่เดี๋ยววัวท้องได้5เดือนกว่าๆเดี๋ยวพี่มาเอาอันนี้ผมจะมีค่าเลี้ยงอยู่วันละ30 บาท นะครับฝากได้นะครับในฟาร์ม ก็ไม่เป็นไรนะครับเรา service กันได้ อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมกำลังอธิบายถึง ข้อดีของ การที่ซื้อวัว 26,000 วัวท้องวัวไทยท้องเนี่ยไปจากผมว่าได้อะไร ท่านที่มองหาอยู่นะครับพิจารณาดูนะครับ เข้ามาดูที่ฟาร์มเข้ามาคุยกันนะครับเข้ามาคุยกัน ว่าอยากได้แบบไหนนะครับท่านต้องการสั่งทำให้มันเป็นบล็อกนะครับต้องการให้ผสมพร้อมกันทั้ง10แม่ทั้ง20แม่ ได้นะครับต้องการบล็อกเดียวกันหมดแบบไหนยังไงเข้ามาคุยได้นะครับ หรือแม้กระทั่งท่านที่ต้องการ walk in เข้ามาซื้อก็คือวันนี้โทรมานัดดูวัวบอกหมอเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปดูวัวหน่อยสนใจวัวท้องที่มันผ่านรอบแล้วที่มันอะไรละพี่ต้องการตัวนี้ไปเลี้ยงเพื่อ ได้ความมั่นใจจากฟาร์มไปด้วยนะครับ ก็เข้ามานะครับโทรแจ้งผมล่วงหน้าสักวันหนึ่งนะครับ ก็เข้ามาดูนะครับเข้ามาดู แล้วก็ ค่อยตัดสินใจนะครับ สำหรับข้อดีมันมีอยู่แล้วนะครับหนึ่งการจับสารอะไรนี่ไม่ต้องเลยคือถ้าท่านที่ฟังตั้งแต่คลิปที่ผมทำมาก่อนๆจนถึงคลิปนี้นะครับ ท่านจะเข้าใจว่าข้อดีของมันคืออะไรนะครับเรา มีการผสมเทียมทุกตัวนะครับพ่อทุกตัวมีหมดบูชเชอร์นะครับตัวหนึ่ง ตัวนี้จะให้ลูกออกมาเตี้ยๆตันๆเตี้ยๆตันๆทรงออกก้นกระดกหน่อยนะ ตัวนี้ก็สวยคือมันจะเป็นตะมุตะมิ มือ มีปัญหา <laughs> เพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วยนะครับผมเองก็เพิ่งได้มาทำคลิปนะครับเอ็นขาดไป ทั้งหมด2เส้นนะครับ ก็คือนิ้วละ2เส้นนะครับเอ็นขาดไป โดนเครื่องสับหญ้าเมื่อกี้นะครับที่สับข้าวโพดนะครับสับเข้าที่มือ พอดีไปตั้งลายผลิตให้ลูกน้องนะครับก็บังเอิญตัวเองพลาดนะครับก็หนักอยู่บวม เป่งเลยนะฮะ อันนี้เย็บไป27เข็มนะครับรอการตัดไหมอยู่นะครับ บูชเชอร์นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ให้ลูกออกมาที่สวยมาก เขาจะมีตัว ลักษณะเตี้ยๆตันๆเหมือนพ่อเขานี่แหละนะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยจะเป็นเจ้าไทเกอร์ นี่คือพ่อพันธุ์หลักๆนะครับที่เราใช้ ในการผสมกับวัวไทยในฟาร์ม พ่อพันธุ์หลักๆเลยก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ เจ้าไทเกอร์เนี่ยจะให้ลูกออกมาแบบ คอตันๆแล้วมีโหนกเหมือนเขานี่แหละเหมือนตัวพ่อมันเลยสวยและแดงเข้ม นะครับประมาณนี้สำหรับเจ้าไทเกอร์ท่านที่อยากได้ลูกบีฟมาสเตอร์จากแม่วัวไทยเนี่ยท่านมองไว้เลยว่า ชอบพ่อตัวไหนคือที่ฟาร์มให้ท่านเลือกพ่อได้ด้วยนะ ให้ท่านเลือกพ่อได้ด้วยว่าจะเอาพ่อไหนแล้วได้ไปพร้อมใบหลอดแบบนี้ครับ เอาไปสามารถเอาไปจดกับสมาคมอะไรได้หมดนะครับจะขายต่อก็ได้ราคา นะครับเพราะลูกที่คลอดมามีเอกสารครบนะครับใบหลอดครบนะครับ เจ้าไทเกอร์นะครับเป็นตัวหนึ่งที่โอเคนะครับตัวถัดไปเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ คาสโนวา ตัวนี้มีจุดเด่นที่เขาให้ลูกออกมาเม็ดสีเขาจะเข้มมาก ออกแดงๆทรงก็จะคล้ายๆพ่อครับก็คือทรงตรงนะครับแต่เม็ดสีเนี่ย ยิ่งผสมกับวัวที่มีสีขาว วัวไทยสีขาวเนี่ย ผสมกับคาสโนวานะครับ ลูกออกมานี่แดงแป๊ดนะแดงแป๊ดเลยที่ผสมกับตัวขาว ครับตัวเจ้าตัวนี้ก็เป็นไอติงตองที่ฟาร์ม <laughs> ไอซูดนะครับไอซูดพ่อร้อยของเราเหมือนกันนะครับพ่อร้อยของเราเหมือนกัน เจอลัมปีผ่าไป 2-3 เม็ดเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยผ่าวัคซีนเลยนะ แรงกันแต่ถ้าวัวไม่ทำวัคซีนจะหนักกว่านี้นะครับตอนนี้ขึ้นตัวพ่อเราเลยแต่ตัวนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเรื่องนี้เล็กน้อยนะครับซูดเป็นทั้งเช็คเกอร์แล้วก็เป็นพ่อเลือดร้อยตอนนี้ลดน้ำหนักเพื่อให้เขาทำสกองเขาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังดีครับโอเคสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะท่านที่ต้องการนะครับวัวท้องวัวลูกผสมบีฟนะครับที่จะไปพัฒนาต่อ เข้ามาคุยกันที่ฟาร์มนะเข้ามาคุยกันที่ฟาร์มครับซื้อไปไม่มีความเสี่ยงอะไรนะครับรับประกันตลอดอายุการคลอดให้เลยนะครับ ท่านที่สนใจก็โทรมานะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับนัดไว้ก่อน1วันนะครับแล้วเข้ามาคุยกันที่ฟาร์มนะครับ